ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีไหมคะ กลับมาพบกับคุณครูพี่ร้อและคุณครูพี่นาอีกแล้วนะคะ คิดถึงคุณครูกันบ้างไหมเอ่ย สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกของเทอมที่2ที่เราจะเริ่มมีการเรียนรู้กัน ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนหน่วยสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต เด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลย
มาเล่นเกมกันก่อนดีกว่าไหมคะเด็กๆ กติกามีอยู่ว่า คุณครูจะขึ้นภาพสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตให้เด็กๆรีบตอบเลยว่าภาพนั้นคือสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ไปเล่นกันเลยค่ะ เกมก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆ ใครตอบเร็วเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ
ค่ะ เราจะมาเรียนรู้ความหมายของสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต ลักษณะของสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต ประเภทของสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต ประโยชน์ของสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต และการอนุรักษ์สิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตค่ะ ค่ะ เรามาดูสิ่งมีชีวิตกันนะคะเด็กๆจ๋า สิ่งมีชีวิตคือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา ที่ครูปาเอามาให้ดูมีคน มียีราฟ มีเต่าทอง มีกระต่าย มีลิง มีทั้งคนและอะไรคะเด็กๆ และสัตว์ เดี๋ยวเราจะมาดูกันลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะคะ สามารถทานอาหารได้ เห็นไหมคะ มีทั้งคนและสัตว์ สามารถหายใจได้ หายใจเข้า หายใจออก สัตว์หายใจได้ไหมคะ สัตว์ก็เช่นเดียวกัน สามารถขับถ่ายได้ เจริญเติบโตได้ เห็นไหมคะ ทั้งพืช ไก่ สัตว์ต่างๆ คนก็เจริญเติบโตได้เหมือนกันนะคะ เคลื่อนไหวได้ ไม่ว่าจะวิ่ง สัตว์ก็เคลื่อนไหวได้เหมือนกัน ตอบสนองต่อสิ่งเร้าต่างๆ ประโยชน์ของสิ่งมีชีวิตนะคะเด็กๆค่ะครูปายกตัวอย่างคนขึ้นมา คนเราเนี่ยเก่งมากๆ สามารถสร้างบ้าน สร้างอาคาร สร้างที่อยู่อาศัย สร้างโทรศัพท์ โทรทัศน์ขึ้นมาเครื่องมือสื่อสาร และสามารถซ่อมอุปกรณ์ต่างๆได้ ส่วนโทษของสิ่งมีชีวิตคือ คนเรานะคะ ชอบไปตัดไม้ทำลายป่า ทำให้เป็นยังไงคะ ป่าหมดไปทำให้เกิดน้ำท่วมได้ ทำลายต้นไม้ ต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ ต้นไม้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ เพราะฉะนั้นเราจงช่วยกันอนุรักษ์ โดยการปลูกต้นไม้ต่างๆไว้ค่ะเด็กๆ ค่ะ เรามาดูสิ่งไม่มีชีวิตกัน เด็กๆเห็นอะไรในภาพนี้บ้างคะ มีรถ มีบอลลูน มีเก้าอี้ มีบ้าน และก็มีเครื่องบินใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ ค่ะ ลักษณะของสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ คือหายใจไม่ได้ เจริญเติบโตไม่ได้ ขับถ่ายไม่ได้ และก็สืบพันธุ์ไม่ได้ค่ะเด็กๆ ค่ะ มี2ประเภทนะคะ คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น และสิ่งที่เกิดเองตามธรรมชาติ สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นไม่ว่าจะเป็นบ้าน รถ สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ อย่างเช่น ก้อนหิน น้ำตก ทะเล และภูเขาค่ะ ค่ะ ประโยชน์นะคะ ของสิ่งไม่มีชีวิตเด็กๆเห็นไหมคะ รถเนี่ยเป็นยานพาหนะคอยพาเราไปในที่ต่างๆ บ้านนะคะ เป็นที่อยู่อาศัยไว้ให้เราพักผ่อนค่ะ ดินมีประโยชน์ไว้สำหรับเราไว้ปลูกต้นไม้ต่างๆ น้ำตกเนี่ยค่ะ เราสามารถไปเล่นน้ำตกได้ แต่อย่าลืมน้ำตกก็มีโทษเหมือนกัน เด็กๆเคยเห็นไหมคะ เวลาน้ำป่าลงมาจากเขาทำให้เกิดน้ำท่วมได้ค่ะ การอนุรักษ์สิ่งไม่มีชีวิตภายในบ้านของเรานะคะ เราต้องกวาดพื้น ถูบ้านให้เกิดความสะอาดน่าอยู่ เวลาเราออกไปข้างนอกใช่ไหมคะ ไปทะเล หรือว่าไปสถานที่สาธารณะต่างๆ เด็กๆเจอขยะ เด็กๆช่วยกันเก็บได้ไหมคะ ถ้าช่วยกันเก็บแค่นี้สิ่งต่างๆก็จะสะอาด โลกของเราก็จะน่าอยู่ค่ะเด็กๆวันนี้คุณครูขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ